เอาเลยนะ
อาวิลลี่บอก
เอาอีหลี
โอ้ยเดี๋ยว สบายดี
จ้าสบายดีไปยังสาวตามื้อนี่
มาหาน้อง อ้อเพิ่นพี่น้องเลย
อ๋อ
ก็คือว่าที่ว่าสิไปบุญช่วงเฮือพุ่นแหละมันไปบ่ฮอด ฮอดเดด
ก็เลยบ่ฮอดใจมื้อนี่
แม่นเลยแวะมาหาน้องอ้อเพิ่น
อืม
คุณเจ้าได้มาอย่างไรมื้อนี้น่ะ
ว่าสิเข้ามาคือกับสาวตาแหละแต่ว่ายังบ่ได้เคยสัม้ภาษณ์เพิ่น
โอ ยังบ่เคยมาบ่
ยัง
ข่อยกับครั้งแรก
อ๋อแต่ว่าแล้วหรือบ่
ครั้งแรกคือกันแล้วแล้ว
โดย เดี๋ยวกับทีมงานเฮากับสิเข้าไปแจมน้ำลังพ่อแม่พี่น้องเลยเอากับสบายดีเด้อจ้าตาย
เดี๋ยวอุ้ย โดยโดย เอ้ยสบายดีต้องขอโทษพี่น้องเอ้ยจะไปสั่งบลุงพลังอยู่
โดย <laughs> แม่นแม่นอากาศร้อนเนาะมื้อนี้ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อ่าสบายดีสบายดีคือกันพี่น้องเนาะ
อ่ามื้อนี้ก็เนาะ
ถ้าบ่าวไทยเนาะ
เข้ามา
เท้า
กับทีมงานเฮาคือเก่าเนาะกับสาวแก้วเพิ่นก็มีงานมอบพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กับทางบ่าวท่าบ่าวผู้ไทยก็เป็นเคสแรกเนาะมื้อนี้ ที่ได้เข้ามากับเพิ่น
แล้วลุงใหญ่ก็โทรมาเกือ เอาเกี่ยวกัน
แต่ว่า ทางบ่าวท่าบ่าวผู้ไทยก็ยังบ่ได้เคยโอ้ลมหรือว่ายังบ่ได้สัมภาษณ์ทางเพิ่นจักเทื่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มาแล้วลุงใหญ่ก็โทร ไปโทรเด้อว่ะสี่โมงสี่โมงโทรก่อนเด้อว่ะ
แต่มื้อนี้ก็ ได้เข้ามากับทีมงานเฮาเนาะแล้วก็มีของฝากของต้อนมาให้เพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ลุงใหญ่ก็จะมั่วอยู่ บืนนะไปบืนเช้าก็ได้ว่ะ
อืม
มันว่าบืนเช้าต้องให้มานะ
หลายเติบเนาะจักพี่จังพี่ยาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ปลากระป๋องบ่อเตียงทอง
อ๋อเตอ
อืม
แล้วก็
มีเข่าแน่สาว
มีข้าวนำเนาะ อืม ทางนี้ก็แม่นบ่นี่
แม่นคือการ
แม่นเบิดทุกอย่างเลย
อืมคือมาหลายแท้มื้อนี้ อันนี้ก็แม่นอันนี้กับพ่อแม่พี่น้องเลยอันนี้กับแก้มอันนี้จงใจ <laughs>
เพราะมันเป็นทีมงานของเราพวกเราเนาะ
โดย
เป็นทีมงานของพวกเขากัน มีอย่างคือกับพ่อซอยกับซอยกันไปพี่น้องเลย
แม่นแม่น อ่ะสิเป็นจังใดกับเข้าไปโอ้ลมหรือว่าทักทายสบายดีกับเพิ่นเลยพ่อแม่พี่น้องเลย เพิ่นก็นั่งอยู่ในไปเลยเนาะโดย สำบายดีสำบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ มื้อนี้ก็ได้เดินทางเข้ามาหมู่บ้านหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเลย ชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นก็ทางบ่าวเฒ่าเองก็ยังบ่เคยเห็นหรือว่ายังบ่ได้จักเนาะ แต่ว่าเข้ามากับทีมงานเฮาคือเก่ามื้อนี้ ทางสาวแก้วเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเลย ที่ได้มามอบงานเนาะแล้วก็ทางทีมงานเฮาก็ได้ถือคนละไม้ละมือแบบถือซอยเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเลยก็ทางสาวแก้วเพิ่นเนาะได้มามอบมื้อนี้ กับบ่าวสุกบ้านเฮาพ่อแม่พี่น้องเลย กับทีมงานเฮากับบ่าวพากับบ่าวสีพองพ่อแม่พี่น้องเลยมื้อนี้เนาะก็มายังบ่ครบพ่อแม่พี่น้องเลย
ใหญ่เด้ก็ใส่เนาะ
ลุงใหญ่เป็นค่า
แม่นทางลุงใหญ่เพิ่นก็คาตุละเนาะปานเก่าเพิ่นว่ามื้อนี้
ธุระ
กับทางเฮาก็ยังบ่ได้จักเนาะว่าเพิ่นน่ะเป็นไผพ่อแม่พี่น้องเลย พูดแต่ว่าทางเจ้าแก้วเพิ่นมามอบงานแต่ว่าเฮาก็ให้เจ้าแก้วเพิ่นโอ้รวมกับน้องเพิ่นก่อนเนาะแล้วก็มอบงานกันไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางเฮาก็สิเข้าไปแจมน้ำหลังพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่าสิเป็นจังใดก็เข้าไปทักทายสบายดีหรือว่าเข้าไปรุ่นนำกันเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสิเป็นจังใด
สบาย
โอ้ยสบาย
สบายด
ดี
ดี
ี
โดยเนาะมื้อนี้ก็สิเป็นคลิปรวมของพี่น้องเนาะก็
โดย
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 ถ่ายหลายคนแน่เนาะย่านเสียไปรับไม่ล่างเพิ่นเนาะเพิ่นก็
โดย
แม่น
ยังบ่ได้กินข้าวเช้าว่าซั่น
อัน ของคือหลายแท้เนาะบ่พา
โดยเนาะ
โอ
นี่คือว่าเฮาก็มาแสดงความน้ำเพิ่นเนาะเพราะว่า
้
โดย
ทางทีมงานเฮา
แม่น
ได้ผู้ใหญ่ใจดีมามอบของให้น้องเพิ่น
โดยก็ยินดีนำน้องเพิ่นเนาะ
แล้วเฮาก็ดีมุกดีใจนำเพิ่น
โดย
โดย
ก็เอิ้นน้องเป็นก่อนได้ได้ยังบ่ฮู้อายุชื่อเสียงเป็นคนได้
แต่แล้วสิถามเพิ่นบัดนี้
โดย เจ้าชื่อว่าได้ไรเนาะ
โอ้
ชื่ออ้อ
ชื่ออ้อ
น้องอ้อคนงาม
โดย
โดยอายุจักปีเนาะ
อายุสิบแปดปี
สิบแปดปีโอ
แปดปี
ก็เอิ้นถึกอยู่เนาะทางเฮาก็
อืม
แม่น
ใหญ่กว่าเพิ่นอยู่แล้ว
สิบแปดก็ยังเป็นรุ่นน้องทางทีมงานเราอยู่เนาะ
โดย
แม่น
เฮานี่ก็สามสิบสี่สิบแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
<laughs> เจ้าหันใด
แม่น
โอ้
อ่าทางน้อง
บ่หยอกเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
กินข้าวกินน้ำหรือบ่
ยังบ่ได้กิน
น้องอ้อเนาะ
ยังบ่ได้กินเนาะ
บ่อยาก
บ่อยาก
โอ้
โอ้ยัง
เนาะ
ยยัง
บ่อยาก
ตื่นเต้นนะเนาะ
เป็นดีมุกดีใจเด้
โดย
โอ้จ้าจ้าจ้า
โอ้
ทางน้องยังบ่ได้เรียนบ่ได้เรียนบ่เข้าโรงเรียนอยู่บ่
บ่ บ่ได้เรียน ออกแต่โดนแล้ว
อืม
โอ้เรียนฮอดปใดแล้ว
ป. ห้า
โดยเนาะ ก็
พออ่านได้เขียนออก
โดย
แม่น
โดย
คุมื้อนี้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังเนาะ
เกี่ยวข้าวรับจ้าง
มีเขารับจ้าง
โดย
อ๋อวันเท่าใดเขาจ้างอยู่
วันละแสน
วันละแสนเนาะคือกันกับทางบ้านเราเนาะ
โดย
อ่าเฮาก็สิถามเรื่องครอบครัวเพิ่นเนาะว่ามีกันจักคนบ่ครับ
โอ้อันอยู่เฮือนอยู่ซ่านคือมื้อนี้
โดย
แม่นอยู่อยู่ทานซุมื้อนี่ว่ามีกันจักคนครอบครัวเจ้า
แม่นแม่นแม่น
อยู่นำกันปัจจุบัน
อยู่
ตอนนี้เลยเนาะอ่า
ห้าคน
อ่า
ห้าคน
ห้าคน
โดย
มีอ้ายบ่มีบ่อ้าย
และตั้งอัน
อ้ายมีครอบครัวแล้ว
โอ้
เอื้อยก็มีครอบครัวแล้ว โดย
อ๋อสรุปว่าทางน้องนี่ยังบ่มี
ยัง
ยัง
โดย
อ๋อ ถือว่าทางน้องเพิ่นนี่ยังโสดยังซิ่งอยู่เนาะ
โดย
โดย
บ่ได้แม่นแม่ห้างเด้อบ่เฒ่าเด้อ
แต่ว่า อ๋อโดยแต่ว่าเฮา
เป็นสาวโสดเนาะ
สาวโสดเนาะ
เข้ามามื้อนี้ก็ ยังบ่ได้จักเรื่องราวของเพิ่นเนาะแต่ว่าเข้ามาในฐานะแบบถือเครื่องถือของช่วยเจ้าแก้วเพิ่นมื้อนี้เนาะเพิ่นได้
โดย โดย
แม่น
มามอบ เครื่องของใช้
เพราะว่า
โดย
แบบแนวอยู่แนวกิน
เฮาเป็นทีมงานเพราะว่าพวกเฮาก็เป็นทีมงานเดียวกัน
โดย
ว่าซั่น
ก็
ก็ได้ถือคนละไม้ละมือมื้อนี้เนาะ
แม่นแม่น
แม่น
อ่าสิเป็นจังใดก็ถามทางน้องเพิ่นเลยบัดนี้
อันนี้น่ะแม่นเฮือนของเจ้าแท้บ่
แท้ เรือนข้อยเอง
อ๋อทางน้องก็บ่ได้ตั๋วบ่ได้หลอกเนาะ
โดย
นี่ก็เป็นเฮือนของน้องเพิ่นเอง
แม่น
โดยบางคนบาง เอฟ ซี นี่ก็สิบ่เข้าใจเนาะว่าเราสร้างคอนเทนต์เอาบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ
โดย
แม่น
โดยก็ เบิ่งคลิปยังบ่จบก็ มาเว้าตำหนิเนาะ
อ่าแล้วก็สิขออนุญาตถามน้องอีกเทื่อหนึ่งว่าทางไอ้พ่อเจ้านี่เฮ็ดเวียกหยังเนาะ
แม่น อันนี้ก็สิเป็นทางสาวแก้วเพิ่นเนาะ
เป็นยามอยู่ตลาด
เป็นยาม
ได้ชื่อเครื่องชื่อของ
เป็นยาม
อ๋อเป็นยามอยู่ตลาด
ทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
โดย
เพิ่นได้เงินเดือนเท่าใดเด้
ได้ฝากเงินมาให้สาวแก้วเพิ่นซื้อเครื่องของใช้ให้
ล้านปลาย
เป็นไดกุ้มกินอยู่บ่
น้องเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเลย
ก็บ่กุ้มปานใด
อ๋อ
และทั้งทั้งแม่น้องเด้เฮ็ดหยัง
ไปเกี่ยวข้าวอยู่นา
โอ้ทั้งน้องเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่
เฮ็ด
อืมหลายบ่ข้าวนะแต่
อืม
ก็บ่หลาย
กุ้มกินอยู่บ่ต่อปีหนึ่ง
กุ้มอยู่
โอ้ก็กุ้มพอกุ้มกินเนาะ
โดย
แต่ว่าขายนี่คือสิบ่ได้ขายดอกเนาะมันมันน้อยบ่ <laughs> โอ้ฟืนไฟในเฮือนก็มีเบิดแล้วบ่ฟืนไฟเข้าแล้วบ่
ไฟบ่มี
อืมเอาใช่แบบว่า
อันนี้แหละเฮาจังว่าถ้าว่ามันร้อนมาแฮงนี่เฮานอนกลางคืนนี่เราสิเฮ็ดจังใดเนาะ
โดย
แม่นมันร้อนอากาศร้อนนอนน้องนอนจังได๋นี่ วีเอา
ฮะวีเอาบ่
นอนหลับ
ก็นอนไปหั้นแหละ
โอ
โดย
ก็เอาเอาในวีเอาเลยเนาะ
้
โดย
ก็บ่เคยมีตั้งแต่พวกเพื่อนหลังนี้มาบ่หรือว่าจั่งใด
มี แต่กี้ก็ต่อกับเอื้อย
อื
ต่อกับป้า
ม เดี๋ยวตัวนี้บ่ได้มีแล้วนี่
ก็
โดย
ก็ขออนุญาตถามทางน้องเพิ่นเนาะ
อ๋อ โดย
ว่าเรื่องราวจะเป็นจังไดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ก่อนอื่นก็ขออนุญาต ทางน้องเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
คันว่าวาจาใดที่เฮาทีมงานเฮาเว้าบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเนาะ
โดย
แม่น
โดย ก็เรื่องราวนี่ก็ทางน้องนี่ก็เว้าหรือว่าบอกทีมงานเฮาได้บ่ว่าเรื่องราวเป็นจังไดเนาะที่มาที่ไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันว่า ตะกี้นะ อันนี้นะเฮือนโคกเฮือนเข้าเนาะ ตะกี้นะมีไผบ่ทางน้องวะ
แต่กี้น่ะมีต่อกับป้า
โอ
แต่บัดนี้เราไปเฮ็ดเวียกอยู่หาด
้
อยู่ธาตุพนมมา แล้วบัดนี้ แม่เราก็ไปนา แต่บัดนี้ อีกอย่างก็บ่มีเงินจ่ายค่าไฟนำแหน่
ก็เลยหยุด หยุดใช้น้ำเพิ่น
ก็เลยแบบ โดย ก็เลยแบบปลดออก
โอ้เพิ่นนั่นแหละก็ปลดออก
อื
โดย
ม ปลดไฟพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ก็แบบทางน้ำในเนี่ยเจ้าจะเอาใช้จะใช้ของมื้อนี้
กาน้ำประปา
อื
โอ้
ม
ยังไข้แน่นิดนึง
โดยเนาะ
มีน้ำประปาเนาะ
โดย
คือ
แม่น
โดย
ทางบ้านเฮานี่ก็แล้วเลยเนาะ
แล้วเลย
บ่ได้ใช้เลยถ้าบ่มีไฟ
โดย
ใครแต่ว่าแถวนี้มันเป็น ในเมืองแน่
โดย
ก็ว่าง่ายๆก็
โดย
ช่วงเจฮู้เลยเนาะ เรื่องราวก็คือว่า
แม่น
เพิ่นได้ปลดไฟพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าทางน้องเพิ่นก็เคยใช้ไฟใช้ฟืนปกติแต่เก่าเนาะบัดนี้เพิ่นได้ปลด
โดย
ย้อนหยัง ย้อนเหตุใดเพิ่นจังปลดภัยออก
อีกอย่างก็แบบ ป้าเลาเว้าว่ามันช็อต
โอ
อืม
อีกอ้ย่างก็บ่มีเงินจ่ายค่าน้ำค่าไฟอีก ก็เลยแบบ
โอ้
ปลดออกเลย
โอ
อืม
โดย
โดย้โดย
ข้างนอกเพิ่นบ่มีเงิน
หาเงินหมุนนำบ่ทันว่าซั่นซะเนาะ
แบบยัง ยังต่อไฟต่อฟืนนำไอ้น้องเนาะ
แม่น โดย
แบบยังบ่ได้เอาลงมาแบบอยู่เฮือนอยู่ชานตัวเองพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืม
โดย
แต่คุมื้อนี้นั่น บ่ได้ใช้ไผหยังเลยเนาะไผโซลาร์เซลล์ก็บ่ได้มีเลยบ่
บ่มี
โอ้
มีแต่ไฟโคม
โอ
แล้วก็ไฟฉาย
้ไฟโคม
ใส่แต่ไฟโคม
ไฟโคมที่เฮาไปใต้เขียด
หายิงเขียดยิงกบเนาะ
แม่น
แม่นไฟโคมนั่นแหละพี่น้อย
อ้าวสากโคมสากหยังสากยะจ้ะ
เรือนป้า บางทีก็เรือนหมู่
โอ้ไปขอ
ขอสากน้ำเพิ่น เจ้า เนาะ
ในเฮือนชานครอบครัวเจ้านี่เหลือจักคนตอนนี้
ถ้าว่า
ตอนนี้มีสามคน เพราะว่าแม่อยู่นา
โอ้ก็พอดีรวมกันยิ่งเหลือห้าคน
อืม
โดย
โดย
ห้าคนนะน้องจักคนก็น้องนะ
น้องผู้ชายสองคน
โอ้สองคนสองก็เป็นอีกสามคนกับลาวก็ดีสี่ห้าทั้งพ่อกับแม่เนาะ
โดย โดย
แม่น
โดย
ทางน้องนี่ได้เคยไปเห็นอาชีพหยังเนาะแต่เก่า
ก็เฮ็ดงานทั่วไป
อืม
ก็แบบมีมีงะ ก็ถ้าบ่มีเวียกก็ไปถาม ไปถามแบบว่าร้านข้าวเปียกก็ไปเสิร์ฟข้าวเปียก
อืม
โดย
ก็ทางน้องเพิ่นนี่ก็เคยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่เนาะ
ก็ เคย
แต่ว่ายังบ่ได้เคยอยู่ดนบ่
แต่ก็ ก็แบบไปเรื่อยเรื่อยหั้นนะ
ไปเรื่อยๆ
เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ
โดย
อ๋อโดยโดย
โดย เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อย
บ่อนใดอยู่บ่ได้เราก็ออกเนาะบ่อนใดอยู่ได้เราก็อยู่
โดยบ่อนใดได้เงินเราก็อยู่ บ่อนใดบ่ได้เงินเราก็ออก
ทางน้องเฮ็ดนี่เฮ็ดอยู่ใน
โดย
ในเซโนนี่บ่
โดย
แต่ว่าฝั่งไทยยังทันได้ไปเทื่อเลยเนาะ
อ่า
ไปเทื่อหนึ่ง ไป
อืม
ธาตุพนม
อ๋อเฮ็ดเวียกอยู่ไทยพนม
ไปหาดแห่ ไปเสิร์ฟอาหาร
โอ
ด้นบ่
ที่ว่า ก็ไปห้าเดือน
โอ้เพิ่นให้เดือนละเท่าไหร่อยู่พุ่นน่ะ
เป็นวัน วันหนึ่ง
โอ้
เขาเว้าว่าวันหนึ่งสามร้อย บัดนี้เราไปแล้วมีแต่สองร้อย บางทีก็ให้ร้อยเดียว
โอ้
อีกอย่างเราก็ต้องแบบเราทุกข์เนาะ แบบเราก็อด อดอยู่หั้นนะ
โดย
อีกอย่างก็เราก็แบบพ่อแม่เราก็เป็นหนี้ เราก็อยากให้พ่อแม่วิด
โอ้
แล้วปัจจุบันนี่ติดบ่นี่ทาง
อืม
ยัง
ยังเท่าไหร่
ยังประมาณ
ขออนุญาตถาม
ห้าล้านนี่แหละ
โอ
บ่แพงดอก
หาล้านหาล้าน้กีบเนาะ
โดย
บ่แม่นหาล้านบาทได้พ่อพี่น้องเอ้ย
โอ้สำหรับสำหรับ
ยัง
ห้าล้านกีบ
น้องนี่ว่าน้อยหรือหลายสำสำหรับเงินหาล้านนี่น้อยหรือหลายสำหรับ
ยังหมื่นหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
หลาย
โอ้ทางน้องเพิ่นว่าหาล้านหลายพอสมควรเนาะ
ก็ขออนุญาต
โดย
ถ้าว่าเป็นเงินบาทนี่
ถามทางน้องเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บ่บ่เท่าถ้าว่าเป็นเงินบาทประมาณเท่าไหร่หาล้านนี่
ห้าล้าน
แม่น
เงินบาท เจ็ดเจ็ดแปดพันบ่เดี๋ยวนี้ฮอดบ่
ก็สิประมาณนั้นแหละเนาะ
เดี๋ยวนี้มันก็เงินขึ้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ประมาณเจ็ดพันเนาะ
แม่น
ประมาณเจ็ดพันนี่แหละ
โดย
โดย
คันว่าเป็นเงินกีบก็ห้าล้านคันเป็นเงินไทยก็เว้าหมื่นหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเว้าง่ายๆเนาะ
<laughs> ก็เพื่อเพื่อใช้
<laughs> โดย ก็อีกอย่างหนึ่งก็สิขอถามหรือว่าขออนุญาตถามน้องเพิ่นเนาะ
จ้ะ
ที่ทางเพิ่นเป็นหนี้นี่เพิ่นได้เก็บกู้ยืมและเฮ็ดหยังเนาะ
เมื่อก่อน
เก็บกู้ยืมแบบมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟ
แม่น
แล้วก็ซื้ออยู่ซื้อกิน
โดย
โดย
ใช้ในครอบครัวเนาะ
โดย
เมื่อก่อนแบบครอบครัวเพิ่นทุกข์ยากเด้
โดย
โอ
โดย
โดย
้
แต่ปัจจุบันนี่ทางพ่อแม่นี่เพิ่นได้เฮ็ดหยังเนาะซุมื้อนี้
พ่อก็ไปยามอยู่ตลาด
อืม
ยามกลางคืนบ่กลางเว็น
แม่น กลางคืน
อ๋อกลางคืนกลางเว็นมา
เป็นยามพ่อแม่
หมดคืน
แล้วนอน
พี่น้องเอ้ย
สอดแจ้งเลยเพิ่นไปยาม
อื
โดย
ม
คันว่าภาษาไทยก็เป็นรปภเนาะ
โดย
อืม
เพิ่นเฮ็ดมาดนน่ะบ่
ก็ประมาณห้าเดือน
อืม
อ้าว
ตั้งแต่เราไปหาด
อ๋อ
เจ้าไปไปหาคุณเจ้าไปผู้เดียวจะบ่หรือว่าแนวใด
ไปกับอ้ายลูกน้าสาว กับเอื้อยนำ ลูกน้าสาว
ก็ทางนอกนี่ก็
แบบก็บ่เคยไปจักเทื่อ เราก็อยากไปเรียนรู้หั้นนะว่ามันสิเป็นแบบใดฝั่งไทย
อืม ไปได้เป็นแบบได้จ้ะอยาก
อ๋อ
ไปแล้วโอ้ยโคตรทุกข์เลย
ลอง
ทุกข์เท่าไรไปแฮ่งซ้ำ
<laughs> เจ้าเจ้า
แม่น
เออเพราะว่า
เราก็อดแบบเราอยากได้เงินโดยเราก็ต้องสู้
ก็ก็ต้องสู้เนาะ โอ้ก็ ไปทุกข์ก็ต้องสู้เจ้า
ต้องสู้ชีวิตเนาะถ้าว่า
ก็ว่าไปเนาะ
โดย
เราบ่หาก็บ่มีคนมาให้เราเนาะ
เพื่อสิได้แต่ละบาทก็ต้องใช้
โดย
เดี๋ยวให้
แรงงานเราเนาะ
โดย
โดย
ก็ทางนอกนี่แบบว่าถ้าพี่เนี่ยเปิดใจบ่หรือว่าจั่งใด
อืมขออนุญาตถามน้องเปิดใจบ่
โดยเนาะน้อง
เปิดอยู่
เออเปิดใจก็เปิด
อืม
อืม
นำ
โดย
ถ้าว่ามีคนมาหักมามักเพิ่นก็รับจะที่จะคุยนะว่าซั่นเนาะ
โดย
โดย
แม่น
โดย
โอ
แต่
้
เจ้าเจ้า
ทางน้องเพิ่นนี่ทางชาวแก้วเขามามื้อนี้นะเพิ่นเข้ามาในสายบุญนำเนาะ
แม่นสายบุญ
โดย
สั่นพี่น้อง
อืม
เออ
โดยก็เฮาก็แบบสายบุญแน่แล้วก็สายฮักแน่พ่อแม่พี่น้อง
ทาง
แม
เอ้ยเนาะ
โดยเนาะ
่นถ้าว่าไผเนาะจะเข้ามาช่วยเหลือทั้งน้องเพิ่น
โดย
แม่น
ทั้งเฮาก็พร้อมที่ จะเป็นสะพานบุญให้ทั้งน้องอ้อเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
ทางเราก็
โดย
พร้อมสิรับเป็นภาระให้เนาะ
แม่น
โดย
ก็
ทุกอย่างพี่น้องเอ้ยอืม
ตั้งแต่ชีวิตหรือว่าครอบครัวเฮานี่เป็นแบบนี้นี่ก็ทางน้องนี่ก็รู้สึกจั่งใดเนาะคิดท้ออยู่บ่ล่ะ
อย่า
ก็คิดท้ออยู่
อืม
ก็อยากแบบอยากไปหาเงินอยู่ฝั่งไทยให้ได้หลายหลายให้พ่อให้แม่ใช้
โอ้ความคิดของของของน้องเนาะ
โดย โดย
แต่ว่ามีโอกาสก็อยากไปเนาะ
แม่น
โดย
อืมก็มีบ่บัตรสปอร์ตนี่เจ้า
ยังบ่มียังบ่ได้เฮ็ดเพราะว่า
อ๋อยังบ่ได้เฮ็ดเนาะ
เพราะว่าได้เงินมาก็มีแต่แบบมันก็ได้บ่หลายนะ เราไปหา
โดย
ว่าสิยืมก็แบบย้านเขาบ่ให้ยืม สิเฮ็ดบัตรค่ะ
อืม โดย
โดยแบบว่าแบบแม่เราก็เป็นหนี้หลายเราก็บ่อยากยืม
บ่กล้ายืมเลยเนาะ
โดย
เจ้า
ทางน้องนี่น่ะได้เรียนเข้าโรงเรียนอยู่บ่เข้าอยู่บ่
อ่า
เข้าอยู่
เรียนก็บ่ได้ล่ะ
เรียนก็ออกแต่ ป. ห้า
อ๋อ
โดย พออ่านได้เขียนออกก็ออก เพราะว่าเราออกมาเฮ็ดเวียกช่วยพ่อแม่
ก็ แม่นก็แบบ
แล้วก็ไปเฮ็ดเวียกแบบออก ออกโรงเรียนตั้งแต่อายุสิบสี่ปีไปเฮ็ดเวียกไปรับจ้างเอาเด็กน้อย
เอาน้องเพิ่น
อืม ถือว่าประสบการณ์เพิ่นก็หลายพอสมควร
สุดยอดสุดยอดแล้ว
แม่น
แบบไปเคยไปเฮ็ดเวียกก็หลายบ่อนแล้ว
บ่าวเฒ่าเอ้ย
โอ
อืม
โดย
้
โดยอ่ะวันนี้ก็
สวรรค์ เวียงจันทน์
โดย
โดยเคย
แม่น
ไปหลายบ่อนแล้วเนาะ
ไปมาแล้ว
เวียงจันทน์ก็ไปมาแล้ว
โดย เคยไปแต่เวียงจันทน์เคยไปตอนอายุสิบหกปี แล้วก็หายอยากมาคิดฮอดพ่อแม่
เออ
แต่ว่า
อืม
คันว่าเราอุดมสมบูรณ์หรือว่าครอบครัวเรานี่เนาะอุดมสมบูรณ์อยู่แต่ก็บ่ปานใดเรื่องไปนี่เนาะแต่ว่ามันจำเป็นอันนี้ที่เราไปแม่นบ่
โดย โดย อันนี้เราก็อยากไปเวียงอยู่ อยาก อยากไปหาเงินให้ พ่อแม่ใช้นะ
อืม
แม่ก็บ่ให้ไป
โอ
อืม
เลาว่าบ่ไปก็อย่า
้เพิ่นก็เพลง อ่าเพิ่นก็เป็นห่วงเนาะ
เพิ่นก็เนาะเพิ่นทั้งน้องก็เป็นผู้หญิงแต่แม่ก็เป็นห่วง
โดย
ซั่นซะ
อันนี้ทางน้องนี่เป็นลูกกกบ่หรือลูกหลาน
เป็นลูกผู้ที่สาม
ลูกผู้ที่สาม
โดย
แต่ว่ายังมีเอื้อยมีอ้ายอยู่เนาะ
โดย
อืมโดยโดยโดย
อ่ะแล้วเฮาก็สิ อันถามเพิ่นเนาะว่าเพิ่นเพิ่นเปิดใจนี่ก็แต่ว่าคนคุยคนหยังคนแชทมานี่ทางน้องนี่นะรับได้เท่าไหร่จักอายุเท่าไหร่
ทาง โดย
อายุ
จำกัดบ่เนาะ
จำกัดบ่อายุ
สามสิบปลาย สี่สิบปลาย ห้าสิบปลายขึ้นไป
โดยเนาะ
หกสิบก็ดี
อ๋อถือว่าว่าง่ายๆซะ
เออ หกหก
หกสิบลงมาเนาะ
หกสิบลงมา
โดย
ถือว่าคุยกับเพิ่นได้
จนฮอดสามสิบปี
โดย
โดยฮอด
โดย
โอเค
สามสิบปี
เนาะ
พี่น้องเอ้ย บ่ต้องห่วง
เจ้าเจ้า
บ่าวเท้า
จัดให้
เดี๋ยวเพื่อนเจ้าสิมาจีบเลยนี่
โดยเนาะ
โดย
เออ ว่าหยอกว่าโน้หัวม่วนกันไปเด้อพี่น้องเด้อ
เจ้าเจ้าเจ้า โดยโดย
โดยโดย
ถ้าว่าเว่าผิดพลาดประการใดก็
โอ้ถือว่าคุยได้เนาะ
ขอโทษขออภัยน้ำพี่น้ำน้องเนาะ
โดย
โดย
เอฟ ซี เบิดสุขุทุกคนพี่น้อง
กะ ทางน้องเพิ่นเปิดรับได้อายุเท่านี้ก็ก็น่าสิมีแบบว่า คนที่ผ่านการแต่งงานมาแล้วเนาะก็
แม่น
โดยก็รับได้อยู่บ่เนาะ
ถ้าแต่งงานมาแล้วบ่แม่นว่าแต่งงานมีเมียได้ถือว่าแบบว่า
เพิ่นหย่าร้างกันแล้ว
เป็นพ่อห้างจังซั่นนะหรือว่าพ่อไม้เนาะ
แม่น โดย
เมียตายจากทางน้องนี่สิพร้อมคุยอยู่อยู่บ่ล่ะ
เห็นบ่
ก็คุยได้อยู่
โอ
เอาคุยกันเบิ่
โดยเนาะ
้
งเนาะ
โดย
เพราะว่าอายุปานนี้ก็หายากเนาะถ้าว่าคนบ่
แต่ว่าปุบปับก็บ่ได้เนาะ
โดย
เคยผ่านการแต่งงานมาเนาะ
แบบคอยคุยกันไปก่อน
โดย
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 จากปีจากเดือนว่าซั่นเนาะ
หนีเมียมาเที่ยวแล้วบ่ได้
โดย
ถ้าว่านี่เมียมานี่บ่รับเลยเนาะ
โดย
บ่คุยนำเลยบล็อกทิ้งเลยว่าซั่นเนาะ
เข้ามาคุยนำก็จริงใจก็รับได้ ถ้าคันบ่จริงใจก็รับบ่ได้
ก็รับบ่ได้โอ
โดยเนาะ
โดย
้เจ้าเจ้าได้ยินนำเนาะสิ
ก็มันก็ต้องเป็น แนววันเดียวเนาะเรื่องนั้นเนาะ
เจ้าเจ้า
แม่น
โดย
โดย
คันว่าทาง ไอ้น้องหรือว่า เอฟ ซี เนาะบ่ว่าประประเทศเพื่อนบ้านหรือว่าประเทศเราเองพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มักฮักน้องเพิ่นนี่สิให้เพิ่นติดต่อทางใดเนาะ
ทางใดทางเพจบ่
เฟซ
ทางน้องบ่หรือว่า
ทางเฟซ
อืม
ให้ติดต่อทางสื่อสารทางอัน
ทาง YouTube เฮา
ช่องเฮา
ทางยูทาง YouTube เจ้าก็ได้
โอ้โอเคพี่น้องเนาะ
อ๋อ
ก็บัดนี้เราก็สิบ่
โดย
โดย
ขอแบบว่าแจกสาธารณะเนาะเราก็สิขอแจกแบบว่าส่วนตัวเนาะให้ทักมาโดยตรงทางเราเลยเนาะ
แม่น แม่น แม่น
มีแต่ว่าเฮาก็สิเอาอยู่หลังไมค์เนาะคันว่าเฟ
โดย โดย
โดย
ซไลน์น้องเพิ่นก็ได้
ถ้าว่าเพิ่นทักมาก็ต้องถามเพิ่นว่ามาจากช่องใดเนาะเพิ่นก็สิบอกเราเนาะ
แม่น
โดย
โดย
ถ้าว่าไปซี้มันก็สิปลอดภัยแน่เนาะแต่ว่าเพิ่นมีอยากให้ช่วยเหลือแนวใดเพิ่นก็ติดต่อทางเราเนาะ
โดย คันว่าเพิ่นติดต่อมาก็ให้ถามว่าเอามาทางช่องใดช่องใดเนาะ
โดย
จังว่าปลอดภัยแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นมาแบบใดแบบใดเนาะ
โดย
เพราะว่าคุมื้อนี้ก็สิบแปดมงกุฎก็หลายเนาะ
แม่น
มีหลายมีทุกรูปแบบคุมื้อนี้
เทื่อละหน่อยเซ็ตมาหาน้องโอ้ข่อยมาฮอดหน้าบ้านเจ้าแล้วได้ซ่อนรถจักรไปโลดห้อยทางน้องเพิ่นก็บ่จักคำเว้าน้อง
บ่ไปแล้วย้าน
บ่ได้แบบนั้นเนาะ
บ่ได้เลยเนาะ
ทีมงานเอามาบ่ทันกันแบบนั้นเนาะ
เลย
<laughs> นำมาจวดบ่ได้
เลยเนาะ
อ่ เฮาก็เว้าหยอกเพิ่นไปเนาะบ่อยากให้เพิ่นเครียดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น
ก็อีกอย่างหนึงก็อยากถามน้องเพิ่นเนาะมื้อนี้ก็ได้เครื่องของหลายมื้อนี้นะ
เนาะ
รู้สึกจังใดเนาะมื้อนี้เนาะ
ของเพิ่น
ก็ดีใจ
โอ
อื้
ดีใจ
ใจเนาะ
ม
หลายพี่น้องเอ้ย
ดีใจหลาย
อ่าเคยเคยได้ของละลายไปซี่อยู่บ่นี่
บ่เคย
ยังบ่เคยเนาะถือว่าเทื่อแรกเนาะ
โดย
ครั้งแรก
โดย
ก็ขอบมุขขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
เนาะ
ก็ได้หลายมื้อ
เนาะ
ที่เพิ่นเชื่อมั่นเนาะทางทีม
หลาย
โดย
งาน
ฮอดเดือนได้นี่เนาะ
และก็ทางช่องสาวแก้วบ้านเฮา
เจ้าเจ้า
โดย
ที่เป็นเป็นสะพานบุญให้เนาะ
แม่น
โดย
อ่ะมีแต่ว่าจังสั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
คือเฮาว่าแหละ
มักหักก็ทักทายกันเข้ามาในช่องทีมงานของเฮาเนาะ หรือว่าอยากช่วยเหลือสิเป็น
แม่น
ขอเฟซขอไลน์เพิ่น
ข้าวสารอาหารแห้ง หรือว่าอีหยังต่างๆ อยากช่วยน้องเพิ่นก็ช่วยมาได้เนาะ
โดยทางเฮา
หรือว่าสิเข้ามาในฐานะแบบจีบเพิ่นหรือว่าจังใดก็
ปึ๊บ
ติดต่อสอบถามทางช่องเฮาก็ได้
โอเคทางเฮานั่น
โอเค
โดยเนาะ
รับต้นเสมอ
โดยยินดีเนาะ
ยินดีเสมอเนาะ
โดย
อ่าก็ก่อนอื่นก็ขอมกขอบคุณทางน้องอ้อเพิ่นเนาะที่
โดย
โดย
ที่
ให้เฮาสัมภาษณ์หรือว่าโอ้ลมมื้อนี้
โดย
โดย
โดยก็ขอมกขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กับทีมงานเฮาพร้อมมื้อนี้เนาะ
อ่า โดยอ่าอันข้าวสารอาหารอันนี้ก็ฮอดบ่เดือนหรือว่าครึ่งเดือนฮอดอยู่บ่ ประมาณนี้เนาะ
ก็ฮอดอยู่
อืมฮอดอยู่เนาะ
โดย
ก็ยินดีกับน้องเพิ่นเนาะ
เพราะว่ามีแต่สามคนเดะอยู่เรือน
อืมโดย
บางทีก็สิออก เอาออกไปให้แม่อยู่นานำ
เพิ่น
โดย
โดยเพราะมีหลาน
สิดีใจได้แบบนี้เนาะ
มีหลานสาว หลานสาวแล้วก็หลานชาย
อืม
แม่นอนนาติ
แม่น นอนนา เลาอยู่
เพิ่น เพิ่นจักแล้วว่าว่านี่
กับแม่ใหญ่
เพิ่นจักแล้วว่าว่าได้เครื่องนี่ ยัง
บ่ฮู้ดอกเนาะ
ยังยังบ่ได้บอกเพิ่น
อ่าพอดีน้องออกไปนี่สะไพเลยนี่เนาะ
โดย
<laughs> โดย อ่ะจังได้ทีมงานเฮามื้อนี้
ก็สิอำลาพระจากเพิ่นแล้วบัดนี้นะ
โดยเนาะ
โดยคือว่าได้ยินว่าเพิ่นยังบ่ได้กินข้าวบ่
แม่น
โดย <laughs> เพื่อ
อ๋อ
ให้เพิ่น
ไปเฮ็ดอยู่ให้กินเองเนาะ
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเพราะว่าก็ทั้งสาวแก้วบ้านเฮาเพิ่นได้ซื้อชิ้นหมูมา
โดย
อ่าอยู่กัน
แม่น
เออ
ทางเฮาสิถามน้องกันเพราะว่าเฮาเหลียวเห็นแบบว่าเพื่อนเราคือกับกระปึงอยู่อันทางเสือกันซีนะ
เนาะ โดย
โอ้
บัด
พ่อพี่น้องเอ้ย
ใส่
ฝนตกฝนหยังทั้งน้องอยู่เละนี่กลัวอยู่บ่
ใส่น่ะเบิ่งก่อนเด้อ
ฝนตกก็รั่วอยู่
อื
โอ้ยถึงฝนตกนี่อยู่ยาก
ม
พี่น้องเอ้ย
เลยเนาะ
เดินซานเพิ่น
โอ้เจ้านี่คือปึงอยู่ก็สิว่านี่นะ
เนาะโอ้
เพิ่งสิอยู่ยากแท้โอ้เนาะคน
อยู่ก็ยากอีกอย่างหนึ่งก็ ไฟฟ้าเพิ่นก็บ่มีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแฮงหนักเนาะ
ก็ทางเฮาก็เป็นกำลังใจให้เพิ่นสู้ๆเนาะใน
โดย
เจ้า
ชีวิตในความ
โดย
เจ้า
เป็นจริงพี่น้อง
นะเอากะ
ถ้าว่าผู้ใดมีตาสงสารติดต่อทางทีมงานของพวกเฮาได้
โดย เฮาก็สิเป็นสะพานบุญแน่สะพานหักแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย เนาะเฮาก็จะอำลาพระจากเพิ่นเมื่อซะก่อนบัดนี้
อ่ะ ก็ให้น้องแต่นี้ต่อไปก็ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะ
โดย
ไผ
โดยมาวันนี้ก็ขอกราบคำว่าสำบายดี
โดย สบายดี
ใกล้เคียง
โดยสำบายดี
บ้านทาง